โอ้แดดร้อนนะคะ เข้าแถวรอนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็อยากจะลงไลฟ์ จ้ะว่างเลย ขยับเข้ามาเท่ากันมันจะได้ไม่บังกัน
สวัสดีนะคะ ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะของปูขออนุญาตลงไลฟ์เด้
ของค่อยลงไม่ได้มันหมุนอยู่นี่ติ้วๆอยู่นี่
อ สวัสดีค่ะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะกำลังเร่งไฟนะคะ ต้มไก่ก็กำลังเดือดบุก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 อยู่นะคะ แต่คนใจร้อนกว่านะคะ เพราะว่าลำแดดร้อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็ แจกขนมนะคะ แจกขนม เด็กนะคะ มินน้อย ไปรับขนมสิลูก ไปรับขนมสิคะ มาเร็วเข้าแถวเร็ว มาเข้าแถวเร็ว อึ๊บ นี่นะคะ
อยู่ในจำนวน5 บาท
โอ้จำนวน5 บาท
โอ้ร้อนจัง
ถ้าใครเลือกขนมก็เลือกค่ะค่ะ
ถ้าใครไม่เลือกขนมก็
นี่นะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ my Love Me Love My Cat นะคะ เราก็เอาออเดอร์นี้มาให้กับ นะคะ ของเพิ่นเนาะนะคะ จ้านะคะ จ้าคนละหนึ่งจองหนึ่งจอง
คนละสองบอก
คนละหนึ่งซองค่ะ
หยิบแค่นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ อยู่ในจำนวน5 บาทค่ะจ้า
ด้วยค่ะหยิบ
เออ เพราะว่าเราผู้ใหญ่ก็มาได้นะคะ เพราะว่าเราเช็คจำนวนแล้ว 92 นะคะจ้า
โอ
จ้า
้
เออไม่ข้างล่างค่ะ ข้างล่างค่ะ ค่ะ
มาเป็นนางรำนี่เด็กหมดเนาะเด็กหมดนะคะ
เด็กหมดเลยค่ะ อุ๊ย
ค่ะ
สมัยแต่ก่อนเราก็ก่อนจะโตเราก็ต้องเป็นเด็กมาก่อนใช่ไหมคะ เออ เออ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็เอาได้นะคะ อันนี้5 บาท
หมึกปลาหมึกปลาแผ่น
ค่ะ เราดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ขนมเราก็จะได้
เด็กค่ะเด็กมาก่อนผู้ใหญ่ค่ะ
เด็กก็แอดมินก็ต่อได้นะลูก
มินน้อยต่อคิวมินน้อย
ค่ะ ขอบคุณพี่ Love Me Love My Cat นะคะ จ้า จ้าอุ้ยน่ารัก อันนี้หัวหน้านางรำนะ
น้อยนะฮะต้องเข้าแถวด้วยนะฮะ
นี่นะคะ เด็กหญิงมินน้อย
เด็กหญิงต้นอ้อกับเด็กหญิงมินน้อยนะฮะก็ต้องเข้าแถวเนาะ
เข้าแถว สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจ้าภาพนะคะเป็นเสานะคะเนาะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ นางรำ90
กูลงก่อนแล้วมันก็ลงมาจะบ่ฮอด เอ้า ทำไมมันบ่ฮอด มึงก็เอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
โอ้ย เจอคนวะ ทีนี้ที่กูได้หาบอก ยิงดิ เอามาแม่อัดมาแม่ แต่มึงดันที่กูอัดอย่าเพิ่งซ้ำอัดมามามาสุ ไอ้เอ้ย อะไร ลองดูมันมาลัดที่กูอะ งงกูไปเบิด บางคนแลนมาเก็บศพเลย แลนมาเก็บศพเพราะว่า ไม่ได้แลนมาซอย มีคนมาลงคนเดียวด้วย มึงไปยิงซุบชีวิตไผ มึงยิงไผ อาเด้อมึงละโง่เนาะ แต่มันคนละหมองก็ซุบกู ไป เฮ้ยเจ็บแม่ เล่นไหม ไม่ยังสิไปยิงคนอีกอยู่
กว้างๆเลยนะคะ FC อยู่มุมนี้นะคะ มุมกว้างๆ นะคะ นี่ เลื่อนมา เลื่อนมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยนอมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยนอฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้ยนอ รัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้โฮงโฮงใส โรคและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยนอ ไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะ